สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรก เรอัล มาดริด พบกับแอตมาดริด คืนนี้เวลาตีสามเรอัล มาดริด ฟอร์มการเล่นแข็งแกร่ง ด้วยสถิติไร้พ่ายหลายเกมติด แถมแมตช์นี้ยังได้ลงบูในรัง เชื่อเรอัล มาดริดยิงขาด คู่ที่สอง อินเตอร์มิลานพบกับยูเวนตุส คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้า สองทีมมีฟอร์มการเล่นที่ดุเดือดไม่แพ้กัน ทว่าเกมนี้ อินเตอร์มิลาน มีความมั่นใจที่ดีจากสถิติไร้พ่าย สาม เกมท้ายที่พบกัน คาดอินเตอร์มิลาน เปิดบ้านฟาดชัย คู่ที่สาม อตาลันต้าพบกับลาซิโอ คืนนี้เวลาเที่ยงคืนลาซิโอ ยังทำผลงานนอกบ้านออกมาได้ไม่ดีกันเท่าไหร่ ต่างจากอตาลันต้าที่ทำผลงานออกมาได้เฉียบขาดไม่เบา ด้วยสถิติชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คาดอตาลันต้า น่าเชียร์ คู่ที่สี่ แมนยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด คืนนี้เวลาสามทุ่มแมนยูไนเต็ด ฟอร์มกำลังดูดีขึ้นเรื่อยๆ จากผลงานไร้พ่าย สี่ เกมท้ายทุกรายการเสมอ หนึ่ง บวกกับเวสต์แฮมที่ยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยตลอด ห้า เกมท้ายที่ผ่านมา คาดเวสต์แฮมแพ้เชา คู่ที่ห้า บอร์นมัธพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คืนนี้เวลาสามทุ่มบอร์นมัธทำผลงานออกมาได้เหนือกว่าคู่แข่งไม่น้อย ด้วยสถิติชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง จาก สิบ นัดที่ผ่านมาทุกรายการ แถมยังเป็นการลุยในบ้านคาดบอร์นมัธรับเต็ม ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ